ช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งครับครับสวัสดีครับ นะครับทีมงานครูพาธรรมตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามนะครับนำทีมโดยกับผมพันตำรวจโทจำรัดเกตแสงสายตำรวจภูธรนาคาปฏิบัติราชการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามนะครับพร้อมด้วย ครูรินนะครับร้อยตำรวจเอกหญิงพัชรินชัยพยวนครับรองสารวัตรฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม อีกท่านหนึ่งครับ ครูหยกนะครับร้อยตำรวจเอกอิสระปุรณะ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามนะครับ วันนี้ครูพาทำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกสิกรรมธรรมชาติ ช่วงบ่ายก็จะเป็นเรื่องของการทำ น้ำหมักชีวภาพนะครับรสจืด วันนี้เราได้วัตถุดิบนะครับจากหน่อกล้วยนะครับมาทำนะครับเพื่อเป็นการปรับปรุงบำรุงดินนะครับปรับปรุงบำรุงดิน ลดค่าใช้จ่ายในการ ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะทำนอกจากนั้นนะครับก็จะมี หัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เราหมักเป็นแล้วนะครับที่เราหมักได้จากการ หมักหน่อกล้วยนี่แหละนะครับแล้วก็ น้ำตาลทรายแดงหรือกากน้ำตาลนะครับที่มาใช้ แล้วก็น้ำ นะครับหมักไว้ถ้ามีหัวเชื้อก็ประมาณ 3 เดือนก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีหัวเชื้อถามว่าเป็นไหมก็เป็นใช้เวลานานหน่อยนะครับ6 เดือนถึง1 ปีอย่างนี้นะครับถึงจะ นำมาใช้ได้นะครับเป็นหัวเชื้อถามว่ามันช่วงที่มันยังไม่ถึง6 เดือน มันเป็นหรือยังก็เป็นนะครับก็มีจุลินทรีย์มีธาตุอาหารอยู่นะครับแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เต็มที่ ทีนี้ จะได้ เชิญชวนนะครับพี่น้องตำบลวังแสงนะครับมาร่วมกันร่วมกิจกรรมในการที่จะลดต้นทุนนะครับในการซื้อปุ๋ยเคมีต่างๆ อัตราส่วนนะครับพืชหรือหน่อกล้วยนี่นะครับ3 1 1 10นะครับ3ก็คือวัตถุดิบที่เป็นหน่อกล้วยหรือพืชที่มันเป็นรสจืดทรายแดง หรือกากน้ำตาล1 ลิตรหรือ1 กิโลนะครับ3หัวเชื้อนะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับที่เราหมักเป็นแล้วนะครับ1ส่วนก็คือ1 ลิตร10ก็คือน้ำ10 ลิตรนี่คืออัตราส่วน ที่เราทำโดยพื้นฐานเลยนะครับ3 1 1 10นะครับถ้าเรามีถังใหญ่นะครับอยากจะได้น้ำหมักไว้ใช้เยอะๆก็คูณอัตราส่วนเข้าไปนะครับ คูณ2ก็คือเป็น6 2 2 20อย่างนี้นะครับ5 5 50พอใช้ไหมครับ50 ลิตร น่าจะทำได้นานใช้ได้นานพอสมควรถ้าเรามีถังใหญ่ๆ เราสามารถที่จะมีวัตถุดิบ หน่อกล้วยหรืออะไรที่เป็นวัตถุดิบในการทำอัตราส่วนขึ้นไปนะครับทำไว้เยอะๆไว้ใช้นะครับ ทำเสร็จนะครับผสมเสร็จ เอาตั้งไว้ในที่ร่มนะครับเก็บไว้ในที่ร่ม นะครับถ้าเราสักอาทิตย์หนึ่งผ่านไปเปิดดูแล้วมันมีเป็นฝ้าขาวๆขึ้นแสดงว่า จุลินทรีย์เดินแล้วนะครับเป็นนะครับ ถ้ามันมีกลิ่นหรือมีรสออกเปรี้ยวๆไม่ต้องตกใจนะครับอาหารไม่พอเติมน้ำตาลลงไปนะครับถ้าเปิดออกมามีกลิ่นน้ำตาลกลิ่นหอมๆใช้ได้นะครับ ถ้ามีหนอนมีอะไรไม่เป็นไรนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราเวลาเราปิดมันอาจจะมีแมลงวันมีอะไรมันไข่มันไชชอนลงไปนะครับเป็นหนอนเป็นอะไร ทีนี้นะครับเราจะได้มา ร่วมกันทำนะครับมาสับนะครับสับหน่อกล้วยสับอะไรก่อนนะครับสับให้ละเอียด หน่อกล้วยถ้าให้ดีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็น หน่อหนุ่มสาวนะครับเป็นหนุ่มเป็นสาวแต่มีแทงใบดาบ เวลาไปขุดหน่อกล้วยก็อยากให้ไปแต่เช้านะครับประมาณสัก ตี 5 6 โมง นะครับอากาศเย็นๆ จุลินทรีย์จะอาศัยอยู่ใน ดินในรากนะครับเราไม่ต้องล้างนะครับมาทั้งดินทั้งรากเลยนะครับเขาเรียกว่าจุลินทรีย์พื้นถิ่น ที่มีอยู่เดิม ที่ติดมากับรากกล้วยนะครับนอกจากนั้นก็จะมีจุลินทรีย์ที่มากับน้ำอีกนะครับส่วนน้ำตาล หรือ น้ำหมักหัวเชื้อก็จะเป็นอาหารเป็นตัวเร่งให้เพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ได้มากขึ้นอีกนะครับเพราะว่ามีจุลินทรีย์พื้นถิ่นอยู่แล้ว สับเลยครับไม่ว่าจะเป็นรากหรืออะไรนะ สับบางๆนี้ก็ได้ สับเฉียงเฉียงไอ้สับไอ้ เห็ดคือข้าวย่ำหมักคุ้งนี่ไหมจังสี่ตะก้อน นะครับแบบนี้นะครับ ทำแล้วก็ค่อยฝานนะครับมันจะได้ละเอียดขึ้นนะครับมันละเอียด พอได้อยู่นะ เนาะเอามาเลยใส่เลยครับ น้ำ20 ลิตรนะครับ
20 ลิตรต่อหน่อกล้วยกี่กิโลครับ
ต่อ6 กิโลครับ
20ต่อ6
อัตราส่วน3 1 1 10นะครับ3 1 1 10เราคูณ2นะครับตอนนี้เราคูณ2อยู่ก็คืออัตรา ครับวัตถุดิบเราตอนนี้ ชั่งแล้วนะครับได้9กิโล9กิโลก็คือ3นะครับคูณ3ขึ้นไปก็จะเป็น วัตถุดิบตัวนี้นะครับ9กิโลนะครับหัวเชื้อที่เป็นแล้วเนี่ยอีก3ลิตรนะครับน้ำ30 ลิตรแล้วก็กากน้ำตาล3ลิตรนะครับก็จะได้ นะครับเป็น น้ำหมัก30 ลิตรนะครับเวลานั้นเราค่อยไปขยายต่ออีกนะครับให้มันได้เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะ ต่อไปนะครับเอาน้ำนะครับครูหยกเทน้ำ นะครับน้ำ30 ลิตรนะครับ
มัน10เอาประมาณ
ประมาณ3 ลิตรนะครับ
ยังไม่ถึงครึ่ง
นะครับโอเคนะครับ3 ลิตรนะครับ กากน้ำตาลอีก3 ลิตรครับ ก็น้ำตาลทรายแดงแต่ถ้านี้มันถูกกว่าน้ำตาลทรายแดงเราก็ใช้ กากน้ำตาลนะครับ อีก3 ลิตรนะครับ
น้ำตาลทรายก็เป็นโลหนึ่ง
ครับแมนครับถ้าใส่กับถุงกับถุงกิโลครับ ต่อไปก็เป็นคนนะครับให้กากน้ำตาลนะครับแล้วก็น้ำหมักแล้วก็น้ำให้มันเข้ากันนะครับแต่เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับคน นะครับ
ไม่คนมาต้องใส่มือจริงๆเลย
ใช้เอาไม้นี่ละนะครับคนตะก้อนนะครับคน น้ำ วัตถุดิบที่เราสับได้ที่แล้วนะครับลงไปคนให้เข้ากันนะครับ ยกครับยกบัดนี้ยก
โอ้ยมันหนักเร็วๆ เดี๋ยว โอ้หอมแต่มันกินได้แล้วเลย
ลีนะครับบนเห็ดมาแล้วคนครับบัดนี้คน
เขียงเอาป่ะครับเขียงอ่ะ
นะครับให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับทำ ว่าไปนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยขยาย
รู้วิธีการแล้วก็จะไปนั่นเอากัน
ตอนนี้พี่น้อง
ไม่งดต้นไม้
เสร็จแล้วนะครับเอาฝามาบัดนี้ครับมาเอาฝามาปิด
เป็นปุ๋ยเนาะ
22 มิถุนา วันที่ 22 มีเมจิกไหมครับเอาเมจิกมาเขียนไว้นะครับ ผลิต 22 มิถุนายน 2566 นะครับเขียนไว้ 22 มิถุนายน 2566 ไม่เปิดก็ได้หรือเราอยากจะเช็คว่ามีเชื้อจุลินทรีย์เดินไหมก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็เปิดก็ได้แต่ว่า เรามั่นใจว่ามัน เป็นแน่นอนนะครับ อีก 3 เดือนค่อยมาเปิด เก็บไว้ในที่ร่มนะครับวิธีเก็บนะครับเก็บไว้ในที่ร่ม เป็นยังคือไว้ในโฮม เชื้อจุลินทรีย์มันจะตายเนาะกันยา มิถุนากรกฎาสิงหา
สีแดงเปิด
22 กรกฎาคม22 สิงหา 22 กันยานะครับ ประมาณพูดแล้วครับวันที่ 22 กันยาเปิด สำหรับอัตราส่วนในการใช้นะครับการปรับปรุงบำรุงดินนะครับ อัตราส่วน1 ต่อ 200นะครับ1 ต่อ 200หมายความว่า น้ำหมัก1 ลิตรต่อน้ำ200 ลิตรนะครับแต่ว่าเวลาเราไปใช้รดต้นไม้รดอะไรเนี่ย ก็ประมาณ หนึ่งบัวนะครับก็ใช้เจือจางนะครับ
ฝาหรือสองฝา
ประมาณหนึ่งฝาขวดน้ำเราเนี่ยนะครับน้ำดื่ม
เอา2 ช้อนโต๊ะ
นะครับ ประมาณ1ช้อนนะครับครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ อย่างดินดานดินอะไรที่แข็งเนี่ยนะครับเราก็ปรับปรุงบำรุงดินนะครับหลังจากที่เราห่มฟางห่มอะไรเสร็จแล้วก็ รดด้วยน้ำหมักนะครับ แต่ถ้าเป็นผักพวก สะระแหน่หรือผักที่มันอ่อน เร็วต่อ การถูกสัมผัสของ น้ำหมักอะไรต่างๆก็ลดอัตราส่วนลงไปอีกนะครับ ก็จะเป็น1ต่อ400ถ้าฉีดพ่นทางใบก็1ต่อ1,000นะครับ แต่ถ้าเราจะเอาไป
หัวเชื้อเนี่ยเราจะได้มาจากไหน
เวลาเรา
บอก
ฝังหัวเชื้อได้มาจากไหน ถ้ายังไม่มีเลยนะครับมีเฉพาะ ถ้ายังไม่มีหัวเชื้อเนาะถ้ายังไม่มีหัวเชื้อ อันนี้ ของพาณิชย์ไม่เอาเนาะอันนี้พาณิชย์ไม่เอาถ้าไม่มีหัวเชื้อเลยอัตราส่วนมันก็จะเป็น3 1 10 3 1 10นะครับ3ก็คือ วัตถุดิบพืช1ก็คือน้ำตาลหรือ กากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดง10ก็คือน้ำแต่ว่าใช้เวลาหมักนานขึ้นไปอีกก็คือประมาณ6เดือนขึ้นไปก็จะได้หัวเชื้อ
หรือไปซื้อเอา
ถ้าเรามีทุนทรัพย์ก็ไปซื้อมาเนาะแต่กสิกรรมธรรมชาติไม่แนะนำให้ซื้อ ให้ทำไว้แต่เนิ่นๆสมมุติว่าเราจะมีกิจกรรมในอีก หลังออกพรรษาไปเราจะมีกิจกรรมตอนนี้เราทำไว้แล้วเนาะนะครับ เขาเห็นไว้แล้วนะครับบ่ต้องซื้อนะครับ เวลามันเป็นแล้วในถังนี้ก็คือหัวเชื้ออย่างดี นะครับหัวเชื้ออย่างดีนะครับ หัวเชื้อถ้าเราไป กรอกใส่ขวด ไปติดยี่ห้อ ไปโฆษณาไปขายเป็นยังไงครับเป็นพาณิชย์แพงไหม แพงแต่ถ้าเราทำแจกกันถือว่าครับ ถือเนาะเฮ็ดเองดีกว่านะครับ
ถามตั้งแต่ผือแล้ว มันขายยากเลย
มีทั้งหมด9รส นะครับ มี9รส1รสจืดคือบำรุงดินล้างสารพิษในดินนะครับ เช่นหน่อกล้วยที่เรามาทำนะครับพวกผักที่เป็นรสจืดผักบุ้งอะไรก็ได้ที่เป็นผักรสจืดนะครับ2รสขมรสขมก็คือ เป็นน้ำหมักที่สร้างภูมิคุ้มกันนะครับเช่นใบขี้เหล็ก เนาะใบขี้เหล็กใบสะเดา มันสร้างภูมิคุ้มกันนะครับพวกนี้จะสร้างภูมิคุ้มกัน3รสฝาด รสฝาดที่ฆ่าเชื้อรา มันจะฆ่าเชื้อราอยู่ในพืชเช่น เปลือกมังคุดจะเป็นรสฝาดเปลือกแคเนาะพวกแค่พวกนี้มันจะเป็นรสฝาดนะครับฆ่าเชื้อรา สี่รสเปรี้ยว รสเปรี้ยวนี่ มีฤทธิ์กัดกร่อน พ่นไล่แมลง นะครับมันแสบตาเนาะมันแสบมันกัดมันแสบนะครับนอกจากนั้นเขาสามารถเอาไปเป็น ทำน้ำยาอเนกประสงค์ล้างถ้วยล้างจานล้างรถซักเสื้อผ้าได้นะครับจากน้ำหมักรสเปรี้ยวเช่น
น้ำมะกรูด
มะกรูดมะเฟืองมะนาวพวกนี้นะครับนี่บักเฟืองยังบ้านเฮาพวกนี้นะครับถามมันหลายๆนะครับต่อไปรสเผ็ดร้อนรสเผ็ดร้อนกับซอยไล่แมลงกันนะครับพวกพริกข่าตะไคร้พวกนี้นะครับ พวกพริกกับข่าเนี่ยสีรสเผ็ดร้อน นะครับพวกกะเพราแต่ว่าใช่พริกนะครับ รสหอมระเหยจะเป็นตะไคร้นะกะเพรานะครับต่อไปคือรสหอมระเหยนะไล่แมลงไล่ยุ่งใส่ตะไคร้อะไรอย่างนี้เนาะครับในการไล่ยุ่งนะครับ รสเมาเบื่อ เมาเบื่อนี่ก็ไล่แมลงคือกันแต่จากพวกหางไหลไหลแดงพวกนี้เนาะครับมะหมากต้นสะแยกหูจักต้นสะแยกบ่ สมัยก่อนจะปลูกตามรั้วตามเสาธงโรงเรียน ต้น ออกใบดังเป็นล่ำขึ้นหักก็มียาง นะครับเป็นยาง มีดอกแดงๆน้อยๆเอิ้นสะแยกสะแยกด่างต้นด่างเวลานั้นเขาเอาไปใส่กระถางเอาไปขายก็จะเป็นนั่นอยากรู้ว่าต้นสะแยกเป็นยังไงเบิ่งในกู <laughs> นะครับเขาเคยเห็นมีหลายเป็นรสเบื่อเมานะหักออกมามันจะเป็นยางนะครับ ต้นสะแยก
ต้นเหย้าเป็นติ
บอครับบอแมนต้นเหย้านะครับ
เป็นเขียวเขียวอ่ะเขียวเขียวใบดังๆ
รสหวานรสหวานรสหวานช่วยเพิ่มรสชาติเช่นผลไม้สุกรสหวานเนี่ยหมักพวกผลไม้เนาะนะครับมันบ่หมักกับมันก็หวานกันผลไม้สุกนะครับเพิ่มรสชาติ รสเค็มนะครับเพิ่มรสชาติก็คือพวกเกลือพวกนี้คือมันหมักมาแล้วล่ะเป็นเกลือ นะครับเป็นเกลือ ต้องใส่เกลือล่องวานในหน้าเขาก็โอเคอยู่ นะครับบ่ใส่หลาย กับเขียวเขียว มันเหมือนคล้ายๆเป็นปุ๋ยแหละครับเกลือกับเป็นปุ๋ยคือกันเพียงแต่เขาใส่หน่อยใส่หลายนะครับกันใส่หลายมันก็สิตายคือจังเขาไปขายานั่นแหละ
ปุ๋ยยูเรียนั่นเกียร์
ครับ
เขาเกียร์ละมาเฮ็ดปุ๋ยยูเรีย
ยูเรียนั่นแหละนะนะครับเกลือ อันนี้คือน้ำหมักที่
ไอ้เขาว่าไม่
เขารวบรวมไว้นะครับมี
โคราชไม่เฮ็ดปุ๋ยยูเรีย
9รสนะครับ9รส ทั้ง9รสในการหมักนี้นะครับใช้อัตราส่วนเดียวกันก็คือ3 1 1 10หัวเชื้อนะครับใช้จากรสจืดได้มาเป็นหัวเชื้อในการที่ขยายรสต่างๆต่อไปนะครับ จนได้น้ำหมักออกมานะครับให้เรานำไป จำแนกใช้ตาม คุณสมบัติของแต่ละชนิดนะครับไปใส่นะครับ ที่เราใช้เป็นประจำเลยก็คือรสจืดนะครับปรับปรุงบำรุงดินนะครับ อย่าใส่หลายนะครับเด้อบ่แม่นผงชูรสใส่หลายแสบหลายเด้นะครับใส่หลายตายนะครับต้นไม้ตายนะครับ
มักรสใดก็สร้างใช้สูตรเก่าแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับวิธีทำใช้สูตรเดิมสูตรเดียวกันนะครับเราจะหมักชนิดไหนก็ช่างนะครับใช้ สูตรเดียวกันนะครับคืออัตราส่วน3 1 1 10นะครับ
อะไรแมลงนี่อะไร
ไล่มิลิตกัดก่อนไล่เหมือนกันนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือรสเผ็ดร้อนเนาะที่เขาใส่คือพริกใส่พริกตำบักพริก นะครับแล้วก็หมัก แล้วก็มาฉีดพ่นไล่แมลงนะครับ เผ็ดร้อนหอมระเหยแล้วก็เบื่อเมานะครับ เมาเบื่อเบื่อเมา ของ ส่วนมากมันก็จะเป็นตระกูลเผ็ด นะครับไปไล่นะ
บ่ขา
ฆ่าเชื้อ
บ่ขาไปรถแล้วมันสิเพี้ยก็สิ
แมนครับ
มันหนีเอง
มันสีนี้ครับมันฮ้อน เนาะเนี่ยมันจะเกื้อกูลกันในระบบนิเวศคือมันสิบ่ไปขาสิบ่ทำลายเพียงแต่ว่ามันป้องกันมันไล่เนาะมันไล่ให้หนีไปเฮาก็ ขยันฉีดแน่นะครับอาทิตย์ละ
ครั้ง
2 ครั้งหมดแล้วครับนะครับ3 มื้อที่หนึ่งสินะครับมันฉีดนะครับ วิธีไล่ส่วนมากก็จะฉีดตอนเย็นเนาะเพราะว่าแมลงที่เป็นศัตรูพืชจะมาตอนเย็นนะครับมากินยามมื้อคืน ยามมื้อเช้าเขาไปเบิ่งต้นไม้คืองามดีแท้แต่ว่าตื่นเช้ามาใบเบิดเลยจังซี่เนาะมันมายามคืนนะครับ
ตะกลาง
เหลือแต่การรถนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น